ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนผอมหรือว่าเป็นคนที่หุ่นดี fit and firm อะไรขนาดนั้น เขาก็แบบมาคอมเมนต์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คงอยากให้เราแบบว่าดูดีขึ้นแหละมั้งคะแล้วก็ชิลค่ะ เราก็เอาสิ่งนั้นมาแบบว่ามาปรับให้เราดีขึ้น หนูเป็นคนที่ตอนแรกก็ down กับสิ่งนี้แหละ เพราะว่าเราไม่เคยเจอ ตอนนั้นยอมรับเลยว่าตั้งรับไม่ทัน มันค่อนข้างจะ damage กับหนูเลย หนูรับมือยังไงหรอ หนูยอมรับ สิ่งแรกคือเราต้องยอมรับมันว่าใช่เราเป็นอย่างที่เขาพูด แต่ถ้าอันไหนที่ไม่ใช่ อย่างที่เขาพูด เราจะไปแคร์อะไร เพราะเขาไม่ได้เห็นเราในทุกด้านในทุกมุมของชีวิตเรา เราก็เอาสิ่งที่เขาพูดอะมา blend ให้เข้ากับตัวเรา อย่างเช่น โอเค I ร้องอ่อนใช่ไหม I ไปพัฒนาตัวเองให้มันดี หนูรู้สึกว่าถ้าสมมติเราดีพอพี่ ก็ไม่มีใครที่จะสามารถมาแบบ blame เราได้อะถ้าเราดีพอจริงๆอะหนูขอยกคำพูดของพี่เขื่อน ที่เขาบอกว่าคุณไม่ชอบเราใช่ไหม นั่นคือเรื่องของคุณ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา คือเราก็ใช้ชีวิตของเรา การที่คุณมาโฟกัสชีวิตเราคือปัญหาของคุณแล้ว คุณต้องไปจัดการตัวเอง มันไม่จำเป็นที่จะต้องเอาคำพูดของใครที่เราไม่รู้จักเลย และเขาก็ไม่รู้จักเราด้วยมาใส่ในหัวตัวเองอะพี่ เราก็มีหน้าที่ของเรา เราก็มีสิ่งที่ต้องทำในชีวิตอะพี่ หนูว่าไปโฟกัสตรงนั้นดีกว่า แล้วก็ไปโฟกัสกับสิ่งที่ positive กับชีวิตทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากกว่า แล้วหนูรู้สึกว่าถ้าสมมติยิ่งเราดึงพลังลบเข้ามาในตัว รอบๆข้างมันก็จะแบบหม่นไปหมดเลยพี่ มันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า หนูแบบสนใจสิ่งนั้น มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย ไม่ชอบเลย โอเค ไม่เป็นไรนะ มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ down ไปหมดทุกด้านของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกแบบไม่มีอะไรดีเลย แบบทุกอย่างมันมืดแปดด้านอะไรอย่างเงี้ยพี่มันแบบว่าทำอะไรก็น่าหงุดหงิดไปหมด เราทำอะไรก็โดนด่าเงี้ยไม่ทำแม่งเลยละกันอะไรเงี้ยกูอยู่เฉยๆละกันเงี้ยแต่แบบสุดท้ายไอ้เหี้ยอยู่เฉยๆกูก็โดนด่าว่ะมันก็เลยเป็น feel แบบว่า เราเอาเวลาที่ สูญเปล่าไปอะกลับมา ดูแลตัวเองรักตัวเองดีกว่าไหมอะไรเงี้ยไม่ต้องไปสนใจคำพูดของเขาที่เป็นใครก็ไม่รู้อะพี่นั่นแหละ เราก็เลยออกมาจากตรงนั้นได้เหมือนแล้วว่าเราแตะในจุดที่แบบดิ่งที่สุดของเราตอนนั้นแล้วว่าแบบมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ในการที่เราอยู่นิ่งๆ แล้วก็แบบปล่อยให้คนอื่นด่า มันมีแต่บั่นทอนตัวเอง toxic กับตัวเองมากๆ แล้วมันก็แบบทำให้คนรอบข้างแบบเป็นห่วงเราอะพี่หนูก็เลยว่างั้นฮึบ ขึ้นมาดิอะไรเงี้ยเฮ้ยมึงมาอยู่คนเดียวที่กรุงเทพตั้งปีกว่าแล้วเว้ยอะไรเงี้ยมึงดูแลตัวเองได้ขนาดนี้แล้วแบบทำไมถึงแบบเรื่องแค่นี้มึงจัดการไม่ได้อะไรเงี้ยสุดท้ายหนูก็แบบลุกขึ้นมาแล้วก็แบบ กลับมาแบบดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองแล้วหลังจากนั้นคือแบบมันก็แค่นี้เองว่ะพอเราได้สิ่งดีๆมาพี่พอเราอยู่กับสิ่งที่มันแบบ positive พี่มันทุกอย่างมันก็จะแบบถูกดึงมาจริงๆพี่มันเราต้องเคลียร์ mindset ตัวเองอะใช่ หนูเข้าใจแบบมันยาก มันพูดอะพูดมันง่ายพี่แต่ถ้ามันทำอะยากว่าหนูจะออกมาจากจุดตรงนั้นอะใช้เวลา ก็นานอะเกือบปีอะพี่กว่าจะ ขึ้นมา มันเหนื่อยที่จะแบบว่า ออกมาจากตรงนั้นได้ หนูเชื่อว่าทุกคนอะออกมาได้ แค่ ยอมรับ กับมันแล้วมองมันในมุมใหม่ๆ ขนาดแก้วหรือขวดหนึ่งอะพี่มันมีหลายมุมหลายด้านมากอะเราอย่าไปโฟกัสแค่ด้านหน้าด้านเดียวอะด้านหลังมันอาจจะดี ด้านนู้นด้านนี้มันก็มีอะไรใหม่ ๆ ที่แบบให้มองอะพี่หนูรู้สึกว่าการเปลี่ยน perspective อะ มันอาจจะมีอะไรดีขึ้นอะไรเงี้ยกลับไปโฟกัสตัวคุณเอง รักตัวเองให้มากๆ ถึงคุณไม่รักตัวเองแต่ยังไงอะอย่างน้อยมันก็ต้องมีอะที่แบบเขารักคุณ มันยังไงมันต้องมีคนให้กำลังใจเราอยู่แล้วอะมันไม่มีอะไรหรอกที่มืดแปดด้าน